ส่วนมากทางบริษัทเขาก็รู้ว่าเออวรวิทย์เนี่ยชอบพากย์หนังชีวิตนะเขาก็ป้อนหนังชีวิตให้นะ ป้อนหนังชีวิตให้
แล้วป๋า ป๋าตอนที่ป๋าพากย์หนังเนี่ยค่ะ ป๋าตอนที่ป๋าพากย์เนี่ย ป๋าอายุเท่าไร
เออเริ่มพากย์หนังเนี่ยอายุสิบหกปี
อืม
ตอนที่อายุสิบหกปีนั้นน่ะนะก็ยังไม่ได้พากย์หนังนะนะพอดีมีจังหวะพอดีอ่ะ
ค่ะ
อ่า กำลังอยู่ในห้อง นะกำลังอยู่ในห้องเนี่ย
ค่ะ
เอ่อฟังฟังเพลงวิทยุทรานซิสเตอร์อยู่
ค่ะ
คุณพ่อก็เลย ออกจากมุ้งมา
ค่ะ
ก็เลยมาบอกว่าเออนี่ในวรวิทย์ เออเดี๋ยวต้องไปพากย์หนังแทนพ่อนะ เออนี่ที่ป๋าก็ตกใจโอ้ไปพากย์ยังไงคุณพ่อผมยังพากย์ไม่เป็นเลยเออนั่นแหละ ลูกต้องพากย์ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าลูกเคยดูพ่อพากย์มาเยอะแล้วหนังเรื่องเนี้ยนะเรื่องอะไรครับก็แดนสวรรค์หาดสวรรค์ยังไงเอ้านะไปพากย์ที่ไหนครับไปพากย์ที่อุบลภาพยนตร์จังหวัดอุบลไงนะ ไปพากย์เมื่อไหร่ครับเนี่ยอีกสักสี่ห้าวันนี่แหละนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คืออย่างนี้ พ่อน่ะรับปากว่าจะไปพากย์ให้ที่อุบลภาพยนตร์ แต่พอดีทางบริษัทกรุงเทพเนี่ยที่ที่พ่อเขาประจำอยู่เนี่ยเอ่อเขาให้พาพากย์ที่ พัฒนากรนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นพ่อจำเป็นต้องพากย์ที่พัฒนากร
อืม
ลูกก็ต้องไปพากย์แทนพ่อที่อุบลโอ้โหจะพากย์ไหวเหรอคุณพ่อเอาลูกต้องไหวสินะลูกจำได้นี่นะเพราะว่าไปดูมาหลายสิบรอบแล้ว เอาครับได้ก็ได้แล้วผมจะไปยังไงถูกแล้วครับ คุณพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่าการขั้นตอนในการไปอะนะคืออย่างนี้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 แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าโอกาสโอกาสต่อไปนะผมจะเล่าให้ฟังนะรายละเอียดว่าขั้นตอนไปยังไงถึงจะไปถึงอุบลภาพยนตร์ได้เนี่ย
อืม แล้วการพากย์หนังระหว่าง ส อะไรนะ มันมีหนัง สิบหก มิล ห้าสิบ มิล
อ๋อ
มันยากไหมคะ?
อันนี้มาทีหลัง
อ๋อ
มาทีหลังเพื่อน
เหรอ?
ไอ้มีสามสิบห้ามิลเนี่ยมาเป็นหลายเป็นหลายสิบปี
อืมค่ะ
นะกว่าจะมาหนังสิบหกกว่าจะมาหนังสามสิบห้ากว่าจะมาหนังเจ็ดสิบอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม ค่ะ
อีกอีกหลายสิบปี
อืม
นะ
แล้ว
เออ
แล้ว แล้วแต่
ไอ
แต่ละโรงเนี่ย ก็เขาบอกว่าเทคนิคแต่ละคนที่พากย์เนี่ยก็ต่างกัน ระหว่างหนังไทยกับหนังต่างประเทศเนี่ย มัน มันต้อง เขาเรียกว่ามีการพูดนอกบทไหมคะ เวลาพากย์เนี่ย
อ๋อ อันนี้นะก็จะเล่าในตอนต่อไปนะนะคือหมายความว่าการพากย์หนังต่างประเทศกับพากย์หนังไทยเนี่ยมันผิดกันไกลเลย
ค่ะ
มันผิดกันไกลเลย
อืม ค่ะ
นะหนังต่างประเทศเนี่ยเราสามารถที่จะพากย์นอกบทได้ นะ พ่อพากย์นอกเรื่องได้ แต่หนังไทยนี่ไม่ได้ ต้องพากย์ตามปากตามบทเปี้ย
อืม
เพราะว่านักพากย์ต้องพากย์ให้ตรงปากหนังที่นักแสดงแสดงมาเว้นไว้แต่หันหลังหรือเสียงนั่นแหละ นักพากย์จะเติมต่อได้นะ
อืม
แล้วก็อีกประการหนึ่งถ้าหากว่านักพากย์ที่มีความรู้หน่อยนะแต่งบทแต่งกลอนอะไรได้หน่อยก็สามารถที่จะเอาบทกลอนไปใส่ได้
อืม
ไปเสริมได้เช่นขับเสภาหรือว่าดาวลาวครวนอะไรอย่างนี้ทำนองนี้เป็นต้นหรือไม่ที่บทบรรยายนะเนี่ยหนังไทยเนี่ยก็จะมีบทแทรกได้อย่างนี้แต่ส่วนมากแล้วต้องพากย์ให้ตรงปาก
แล้วก็ แล้วการพากย์หนังของป๋าเนี่ย มันต้องมีพิธีการ ต้องมีการไหว้ครู หรือต้องมีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ?
เออทีนี้การพากย์หนังเนี่ยมันต้องมีครู
ค่ะ
มีครูมีการไหว้ครูนะก็เคารพผู้ที่เคยพากย์หนังมาก่อนก็คือทิดเขียวหรือคุณพ่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็ต้องเคารพสักการะบูชานะเออแต่ทีนี้คำว่าไหว้ครูเนี่ยมันก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะคำว่าไหว้ครูนี่ต้องอีกเรื่องหนึ่งเพราะครูนี่เป็นครูศิลปิน
ค่ะ
นะอ่าครูศิลปินนี่ก็มีอยู่สามเสียนนะ
อืม
ครูศิลปินเนี่ยก็คือเอ่อพ่อแก่นะครับแล้วก็พระพิฆเนศแล้วก็ไมยราบสามเสียนเนี่ยครับที่จะต้องเป็นครูใหญ่จริงๆเลย
อืม
อันนี้ครูแท้ๆเลยนะและอีกประการหนึ่งนะจะบอกให้ฟังว่านักพากย์เนี่ยก็คือศิลปินแขนงหนึ่งนะ
อันนี้ ค่ะ อืม
แต่ศิลปินในเงามืด
อื
อืม
ม
เขาเรียกศิลปินในเงามืด
อืม
คือหมายความว่าอยู่ในที่มืดนะ
ค่ะ
นะไม่ได้ไปออกหน้าออกตาไม่ได้ไปโชว์เชฟโชว์อะไรเขาเลย
แล้วก็การพากย์ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะอยู่ในห้องพากย์ หรือว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนคะ
เออ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าการพากย์ของเราแต่ละ อ่า นักพากย์เนี่ย มัน ถ้า ถ้าเปรียบสมัยนี้ก็เหมือนว่ามี เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย ของป๋า ป๋าจะเอา เอาตัวเองเปรียบประเมินได้ไงว่า ป๋าน่ะมี เอฟ ซี เยอะมากน้อยยังไงคะ หรือว่าแล้วแต่เทคนิค
เอฟ ซี หมายความว่ายังไงอ่ะ
เอฟ ซี หมายถึงว่าคนดูที่จะมาวัดว่าคน โรงเนี้ยคนดูป๋าเยอะ คนดูนักพากย์คนนี้เยอะกว่า อะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ สมัยนั้นน่ะค่ะ มีการแข่งขันกันแบบนี้ไหม?
ก็เมื่อก่อนนี้ไม่มีไม่มีการแข่งขันอย่างนี้นะ
ค่ะ
มีแต่ว่าเฮ้ยไปเข้าโรงนี้ยกตัวอย่างเช่นว่าเข้าโคราชอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเฮ้ยวันนี้เสริมไหม
อืม
อ่าเสริมไหมคือเก้าอี้เรามีอยู่ห้าร้อยตัว
ค่ะ
เออคนนั่งห้าร้อยตัวเฮ้ยจะมีเสริมอีกสองร้อยตัวไหมวะไอ้เก้าอี้พับเนี่ย
อืม ค่ะ
เนี่ยเขาจะเอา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  limit อันเนี้ย
ค่ะ
มาวัดกันแต่แต่ส่วนมากบอกตามตรงเลยนะไม่ใช่ว่าคุยแล้วโอ้อวดนะ
อืม ค่ะ
ป๋าไปพากย์หนังที่ไหนนี่ วันสองวันแรกนี่เสริมทุกวัน
อืม แต่การพากย์หนังของป๋าเนี่ยใช้เวลาต่อโรงเนี่ยอยู่นานไหมคะ
เสริม
กี่วัน เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็น หรือว่ายังไงคะ ขั้น
ก็แล้วแต่เรื่องของหนังนะ
ค่ะ
แล้วแต่เรื่องของหนัง เอ่อหนังไหนดังนะแต่ส่วนมากนะ
ค่ะ
ก็ ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสามคืน นะ
อืม
ห้าคืนเจ็ดคืน
อืม
มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองที่ เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดมโหฬารที่สุดในประเทศไทยคือเรื่องเล็บครุฑ
อืม
เล็บครุฑ เล็บครุฑนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะคือตามปกติแล้วหนังเนี่ยนี่นี่เล็บครุฑนี่เป็นหนังสิบหกมิลนะเป็นหนังสิบหกมิลซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยหนังไทยเราเนี่ยมีแค่ถ้าถ้าเขาเรียกเป็นลีนนะลีนก็คือม้วนนี่แหละนะ